พี่จอยที่เหลือหลังงานแล้วใช่ปะ
สุดท้ายแล้วคนสุดท้ายของก่อนงาน
ไปแล้วนะ
ไปค่ะ สัมภาษณ์อะไรอ่ะ
เข้าเรื่องเลยใช่ไหม เอามิลลี่
<laughs>
เข้าเรื่องเลยแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สะใภ้แห่ง
โอ้ยยังไม่ใช่เลยค่ะ
ตึก GMM แกรมมี่
ยังไม่ใช่ค่ะ <laughs> อีกแป๊บหนึ่งค่ะ
เป็นไงบ้าง ว่ากับคำว่าว่าที่
ก็ อ๋อหนูไม่คิดอย่างนั้นเลยค่ะพอดีว่า คือ แฟนว่าที่ เขาเรียกว่าอะไรคู่หมั้นใช่
คุณตี้อะค่ะ
<laughs> ว่าที่คู่หมั้นคือนิสัยดีมากแล้วก็คือแค่ดีใจค่ะที่ช่วงนี้คือจะได้แบบว่าก็คือว่ามัน
เล่า moment หน่อยได้ไหมว่ากับการไป็ขอกันยังไงนู่นนี่นะ
<laughs> ก จริงๆแล้วขอกันเองสองคนค่ะแต่ว่าแบบว่า เหมือนได้มีขอกันสองคนแบบ private มากๆแล้วก็ตกใจอะค่ะเพราะว่าแบบใส่ชุดนอนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่า อันนี้อันที่รูปที่ออกมาคือแบบว่าอีกตอนเช้าอะค่ะเขาเอาดอกไม้มาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้รูปแบบ ง่าย official ง่ายๆเลยค่ะ
Official
ตอนนี้แบบสาว่ทั้งประเทศแบบอิจฉาเราแทนแล้ว
<laughs> ใช อะไรนะคะ
สาวทั้งประเทศแบบอิจฉาเรา
สาวๆทั้งประเทศอิจฉา
โอ๊ยไม่เลยค่ะหนูว่าถ้าใครมีคนรักทุกคนก็ดีหมดค่ะ
โอ้ยอธิบายสิแฟนเราเขาดียังไงบ้าง
ใช่ เออแฟนมิลลี่ดีมากค่ะเขินอะ <laughs> แต่ว่าเหมือนแบบว่าคือเขานิสัยดีค่ะแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วจริงๆเรารู้จักกันมานานมากแล้วอะค่ะก่อนที่จะแบบว่า ได้ตกลงคบกันแล้วก็ได้ตกลงหมั้นกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมิลลี่รู้จักเขามาแบบเป็น10 ปีแล้วอะค่ะ
เออ
ใช่ ใช่ค่ะก็ดีใจค่ะที่หมั้น
หลายๆคนแซวว่าแบบการเป็นสะใภ้แบบว่าที่สะใภ้เนี่ย
ใช่ค่ะจริงๆ
มันกดดันไหมมันยิ่งใหญ่ไหมลูก
ก็กดดันนะคะเพราะจริงๆแล้วอะตอนที่คบกันก็ไม่ได้ปิดนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เปิดเพราะว่า ก็มิลลี่ค่อนข้างให้ความเป็นส่วนตัวกับเขาด้วยอะค่ะก็เลยแบบว่า once ที่เราตกลงว่าเราจะ ไปอีก chapter หนึ่งก็เลยเปิดอะค่ะ <laughs> คนก็ตกใจ
กี่ปีนะลูกกับความสัมพันธ์ของเรา
คบกัน6 ปีค่ะค่อนข้างนานเลยใช่
เขาเป็นคนยังไงบ้างในสายตาหนู
อ๋อเป็นผู้ใหญ่ค่ะทำงานเก่งแล้วก็เป็นคนดีมากๆค่ะจิตใจเขากว้างมากค่ะคือรู้สึกว่าเป็นคู่ชีวิตที่ถ้าแบบมิลลี่จัวเลือกถูกแล้วเขาก็แบบว่าเป็นมิลลี่รู้สึกว่าโชคดีอะค่ะใช่ <chuckles>
ที่ผ่านมาเขาดูแลเรายังไงบ้าง
โอ๊ยดูแลดีมากค่ะคือเขาก็ไม่ได้หวือหวาอะไรไม่ได้แบบแต่เขาเป็นคนที่ให้เกียรติแล้วก็แบบ respect เราแล้วก็ take care เราดีอะค่ะก็คือมิลลี่รู้สึกโชคดีค่ะ <chuckles>
วางแผนกันยังไงบ้างลูก หลังจากนี้
วางแผนเยอะแล้วค่ะมิลลี่ก็ได้ชุดแต่งงานแล้วใช่
อ๋อ
<chuckles> แล้วก็ ตอนนี้ก็คือ plan งานแต่งวันที่ครบแล้วค่ะ
ปีนี้หรือปีหน้า
ปีหน้าค่ะใช่ก็ไม่นาน
เตรียมตัวทันไหมคะ
ตอนนี้เหลือ diet ค่ะ <laughs> แต่ว่าเตรียมตัวก็คือง่ายๆ
เออ
คือมิลลี่ว่าคู่มิลลี่กับพี่เขาคือค่อนข้าง simple มากค่ะ คือเอาที่สบายแล้วไม่อยากเครียดเกิน ใช่ค่ะ
เราจะบอกวันได้ไหมคะ
ไม่เอา <laughs> แต่ว่า
เอางี้ ต้นกลางปลาย
ต้นค่ะ
ต้นปี
เร็วเร็วค่ะ
อุ้ย
แต่งงานแล้วมิลลี่ยังเป็นนักแสดงอยู่ไหมหรือว่าเข้ามาช่วยดูแล
ยังจะทำงาน
เออ
บริษัท
โอ๊ยไม่ขนาดนั้นค่ะ มิลลี่ยังรักการแสดงอยู่ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วจะมีผลงานเร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือก็ดูไปเรื่อยๆดูว่าแบบหลังแต่งงานแล้วเราจะมีครอบครัวเลยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเรายังแสดงก่อนหรือว่าเว้นก่อนอย่างเงี้ย
ซึ่งเขาก็ open ใช่ไหมคะที่เรายังแบบทำงาน
รับงานทำงานในวงการบันเทิง
open มากค่ะเขาแบบอยากให้เราทำงานด้วยเอาที่เราชอบอะค่ะ
เออ
เขาไม่ซีเรียสเลยค่ะ <laughs> ใช่
กดดันไหมกับคำเนี่ยพี่ถาม คำว่าว่าที่สะใภ้แบบสื่อยักษ์ใหญ่
เออ ไม่ได้กดดันแล้วก็แบบว่าไม่ใช่ไม่กดดันด้วยคือเราก็เป็นตัวของเราเนี่ยแหละค่ะแล้วก็รู้สึกว่าก็แบบ โชคดีที่ได้มาอยู่ในครอบครัวที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะอย่างที่ผ่าน
แล้วคือพ่อแม่เขาพี่น้องเขาทุกคนคือน่ารักหมดก็รู้สึกว่าเราโชคดีมากอะค่ะใช่
อย่างเพราะอย่างที่ผ่านมาคนอาจจะยังไม่ได้รู้ว่าเราแบบคบหาดูใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ทุกคนเขารู้ทั่วประเทศแล้วลูก
ใช่ ใช่ก็แบบก็ เข้าใจว่าตกใจแต่ว่าหนูก็ <laughs> คือเราไม่ได้ปิดเลยอะค่ะเราไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดแต่คือผู้
อ่า อันนี้นะ
แฟน แฟนหนูอะค่ะคือเขาเป็นคนเงียบๆเหมือนกันนะคะเขาก็เลยแบบคนก็เลยอาจจะเอ้ยแบบอ้าวเหรอเป็นแฟนคนนี้เหรอแล้วแบบไม่รู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ใช่ค่ะ
แต่ตอนที่แบบเป็นข่าวออกมาได้คุยกันไหมคะ
คุย <laughs>
<laughs> คุยว่าเขาว่า
เขาว่ายังไงบ้าง
ก็ตกใจก็ตกใจก็ตกใจทั้งคู่ว่าโอ๊ยมันคนดีใจกับเราเยอะแล้วก็คนก็ตกใจเยอะแต่ก็แบบพอเดาออกอะค่ะพอคนแบบ
ยังไงบ้าง
ไม่เคยรู้ว่าเราแบบคบกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมิลลี่ก็ไม่ได้แบบว่า เปิดตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเปิดตัวทีเดียวมั่นแล้วค่ะ
คือพิธีจะมีพิธีอะไรบ้างคะ
<chuckles> จริงๆแล้วเป็นพิธีเรียบง่ายอะค่ะอันแรกคือน่าจะเป็นพิธีกับครอบครัว
ค่ะ
ทั้งสองฝ่ายแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เราสนิทแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นแค่กับเพื่อนนะคะคืออาจจะเป็นพิ งานที่ไม่ได้ใหญ่มากที่คุยๆกันไว้อะค่ะเพราะว่าอยากได้แบบ intimate แล้วก็แบบว่า อยากได้แบบที่เรา happy กันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สถานที่จะเป็นแบบว่า outdoor หรือ indoor คะ
ทั้งคู่ค่ะ
อ่า
<chuckles> ใช่ค่ะ
เออปีหน้าพร้อมเปลี่ยนนามสกุลใช่ไหมคะ
ก็พร้อม <laughs> คือไม่ได้พร้อมอย่างนั้นแต่ก็พร้อมแบบมีชีวิตครอบครัวแล้วเพราะเราคบกันมานานใช่ค่ะแล้วก็แบบว่าเราก็แบบทั้งคู่ก็พร้อมอยากมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเออ
โอเคค่ะ
ใช่ขอบคุณค่ะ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 
ยินดีกับมิลลี่ค่ะ
เปิดมองกล้องหน่อย
อินเสิร์ตมองกล้องก่อนลูก
อ๋อโอเค